อาการรองช้ำ อาการยอดฮิตของนักวิ่ง ซึ่งวันนี้นะครับคลิปนี้จะมีท่าเพื่อที่จะเป็นท่ากายภาพในการรักษาอาการรองช้ำมาฝากกันนะครับ ใครที่เป็นอยู่ก็สามารถนำไปใช้ได้ โดยที่ท่าเหล่านี้สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ทำได้บ่อยครั้งก็ยิ่งดีนะครับ โดยท่าแรกนะครับ ให้เตรียมผ้านะครับ แล้วก็ขึ้นไปยืนบนผ้า แล้วใช้ปลายนิ้วนะครับ จิกนะครับ เพื่อเป็นการบริหารบริเวณกลางเท้า อ่ะก็ทำอย่างนั้นไปนะครับ สลับซ้ายขวา อ่ะโดยอาจจะเริ่มทักข้างละสิบครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สลับ ท่าที่สองนะครับ เป็นการยืนนะครับ บนพื้นที่ขอบบันไดหรือพื้นที่พื้นที่ต่างระดับ หรือถ้าใครเริ่มต้นก็อาจจะยืนบนพื้นธรรมดาเลยก็ได้ครับ แล้วก็เขย่งเอาโดยที่โฟกัสน้ำหนักไปที่การใช้ที่ปลายเท้านะครับ เพื่อให้กลางเท้าเราได้คลายนะครับ และท่าที่สามนะครับ ก็จะพยายามหาลูกบอลนะครับ หรือเป็นลูกเทนนิสนะถ้าใครไม่มีจริงๆก็ลูกปิงปองก็พอใช้ได้ แต่จริงๆแล้วควรหาลูกสักประมาณลูกเทนนิสนะครับ คึงนะครับ โดยเหมือนกันนะครับ ก็สลับไปซ้ายและขวา ก็คึงให้ลูกบอลอยู่บริเวณกลางเท้า ไม่ต้องกดแรงนะครับ คึงเบาๆ แค่ให้ผ่อนคลายนะครับ โดยท่านี้ก็ทำไปอ่ะวนกลับนะครับ ท่านี้จะเป็นการยืดนะครับ ท่าต่อไปนะครับ การยืดค้างนะครับ โดยใช้น้ำหนักตัวเรากดลงไปนะครับ เพื่อให้กลางฝ่าเท้านั้นตึง อาจจะทำแช่ค้าง พอรู้สึกว่ามันตึงเกินไปก็ก็คลายนะครับ แล้วก็กดลงไปใหม่ อ่า และท่าสุดท้ายนี้นะครับ ก็เป็นท่าการดึงผ้านะครับ การดึงผ้าโดยใช้ผ้านะดึงที่ปลายเท้านะครับ เพื่อให้กลางฝ่าเท้านั้นเกิดการตึงนะครับ พอตึงปุ๊บก็ทำเหมือนท่าเมื่อกี้นะครับ พอตึงเราก็คลายนะครับ แล้วก็ดึงใหม่นะครับ สลับไปซ้ายขวา จำนวนครั้งก็เริ่มจากสิบครั้งเหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยน และสุดท้ายที่นำมาฝากก็คือท่านวดนะครับ เพื่อป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูอาการรองช้ำ โดยใครมียานวดร้อนก็สามารถนำมาใช้ร่วมกับท่านวดท่านี้ได้นะครับ โดยที่ใช้นิ้วหัวแม่มือจรดไปที่กลางฝ่าเท้า แล้วก็นวดไล่ขึ้นนะครับ ไล่ลงตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ซึ่งก็ทำสลับไปซ้ายขวา ซึ่งท่ากายภาพทั้งหมดนะครับ รวมถึงท่านวดท่านี้ก็จะช่วยป้องกันฟื้นฟูและรักษาอาการรองช้ำได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นใครที่เป็นอยู่หรือต้องการป้องกันเพื่อไม่ให้เป็น ก็สามารถนำท่าเหล่านี้ไปใช้ได้เลยครับ